เอ่อเกี่ยวกับเรื่องเสียงสตินะครับคือปกติผมจะมักจะฟังเสียงสติเวลาที่ต้องการอยากจะให้
ครับ
เอ่อจากที่จิตฟุ้งซ่านมันคลายลงไวๆตอนนี้ผมมีคำถามว่าเวลาที่เราฟังเสียงสติขณะที่เรานั่งสมาธิมันจะได้เพียงแค่สมถะสมาธิใช่ไหมครับมันไปถึงวิปัสสนาได้ไหมครับหรือว่าต้องทำยังไงช่วยชี้แนะด้วยครับ
อ่า คือเสียงสติเนี่ยขอให้คุณนึกว่าเป็นชายทะเลขอให้คุณนึกว่าเป็น ยอดเขาขอให้นึกว่าเป็นก้นถ้ำเย็นๆสบายๆนะ คือมันไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยมากไปกว่าเคลียร์จิตเคลียร์ใจให้ทำให้ความฟุ้งซ่านเนี่ยมันลดระดับลงเพราะว่าเสียงสตินะโดยตัวความเป็นเทคโนโลยีของเสียงเนี่ยก็คือจูนให้ สมองเนี่ยเข้าสู่ภาวะสมดุลนะเอาคลื่นช้าขึ้นมาคลื่นคลื่นสมองเนี่ยมีห้าย่านนะครับแล้วตัวที่ speed ต่ำที่สุดหรือว่า speed ที่ กลางๆเนี่ยนะอย่างอัลฟานะมันถ้าถ้าหากว่าทำให้มันเด่นขึ้นมาแล้วก็ มี ความสม่ำเสมอนะรวมทั้งทำให้ไอ้คลื่นสมองย่านอื่นๆเนี่ย เข้าสู่ภาวะที่สมดุลเหมือนกับเป็นวงออเคสตราที่เล่นดนตรีออกมาเนี่ยฟังเพราะเพราะว่ามันประสานกัน ไม่ใช่ตีกันยุ่งเหยิงคนเนี่ยนะเวลาที่ฟุ้งซ่านเนี่ยก็เพราะว่าสมองเนี่ยคลื่นสมองเนี่ยมันตีกันยุ่งเหยิงไปหมดไม่มีความสม่ำเสมอไม่มีความสมดุลนะเมื่อเราใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับเสียงเนี่ยทำให้ มันสมดุลได้เราก็จะรู้สึกดีนะแค่นี้ที่เสียงสติทำ อ๋อมัน เสียงสติเนี่ยโดย base concept มันมาจาก binaural beat แต่ว่าตัวเสียงสติเองเนี่ยนะมันบวก sound design เข้าไปด้วย sound design หมายความว่าไงเราตั้งใจที่จะจูนเรื่องเกี่ยวกับลมหายใจนะคุณจะรู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้นสบายขึ้นเนื้อตัวผ่อนคลายนะแล้วเกิดความง่ายที่จะเป็นสมาธิ ทีนี้ ถามว่าความเป็นสัมมาทิฏฐิมันเริ่มต้นจากตรงไหนมันไม่ได้เริ่มต้นจากการฟังเสียงสติ บางคนเนี่ยถ้า ญาติญาติหรือเพื่อนๆเอาไปให้ฟังอย่างเดียวแล้วบอกเออฟังดูสินะฟังแล้วสบายดีเกิดความสบายใจเกิดความรู้สึกผ่อนพักรีแลกซ์สบายเนื้อสบายตัวไม่ต้องฟุ้งซ่านหนักจากไอ้โรคเครียดหรือว่าโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฟังเสร็จเออสบายดีจริงๆแล้วก็หลับไป ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นอย่างนี้ไม่มีทางเป็นสัมมาทิฏฐิต่อให้ วิจัยพัฒนา หรือว่า มี เนี่ยอย่างไอ ซีรีส์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันเป็นการค้นพบโดยบังเอิญมันมีการเข้ารหัสอะไรบางอย่างที่ ต่อยอดมาจาก Binaural Beat บวก Sound Design เข้าไปเนี่ยซึ่งซึ่งไอรหัสตรงนั้นเนี่ย บอกจริงๆว่าบังเอิญบังเอิญพบนะมัน มันแล้ว คนที่ทำเกี่ยวกับ Binaural Beat เป็นเนี่ยถ้าฟังดูจะรู้นะ <laughs> ว่า มันมันไม่เหมือน Binaural Beat ทั่วไปนะเออมันมันมีอะไรบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็จูนให้สมองเนี่ยเข้าสู่ภาวะที่ดีที่สุดเป็น เท่าที่จะเป็นไปได้นะขณะนั้นนะ นี้จะค้นพบอะไรอีก เอ่อต่อไป ก็แล้วแต่นะเนี่ยตอนนี้ พูดง่ายๆว่า ค้นพบแล้วว่ามันมี มันมีไอ้วิธีที่จะทำให้ดีกว่าซีรีส์เก่านะแต่จะค้นพบอีกกี่ครั้งก็แล้วแต่นะ มันไม่มีทางที่จะช่วยให้คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดสมาธิแล้วมอง ดูกายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงได้ คำว่าสัมมาทิฏฐิมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณทำความเข้าใจกันแบบมนุษย์ธรรมดา ว่า เวลาหายใจเข้าเวลาหายใจออกที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยนะ มันไม่ได้มีลมหายใจไหนที่ซ้ำกัน แล้วมันมีแต่ความเป็นธาตุลมพัดเข้าพัดออก นะแสดงความไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลาซึ่งถ้าหากว่าจิตเป็นสมาธิเห็นความไม่เที่ยงของลมหายใจได้ก็สามารถเห็นความไม่เที่ยงที่มากับลมหายใจนะเป็นภาวะอื่นๆเช่นหายใจอย่างเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นะถ้าเห็นบ่อยๆจนกระทั่ง รู้แน่ๆว่าเออความสุขที่มากับแต่ละลมหายใจไม่เหมือนกันไม่เท่าเดิม ไม่เที่ยงแล้วก็ไม่ใช่ของใครไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราเขาเนี่ยอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยเกิดขึ้นเกิดขึ้นด้วยความเข้าใจไม่ใช่เกิดขึ้นด้วยสมาธิ นะตัวสมาธิมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าทำให้เราเนี่ยมีความสามารถที่จะเกิดสัมมาทิฏฐิตรงนั้นเนี่ยนะ นะเห็นว่าลมหายใจไม่เที่ยงแล้วก็สิ่งที่มากับลมหายใจไม่เที่ยงได้ ในเวลาสั้น ไม่ต้องใช้ความพยายามนาน นะอ่ะพูดง่ายๆเสียงสติเหมือนกับ เป็นถ้ำเป็นชายทะเลเป็นยอดเขาที่เคลียร์หัวของเราให้โล่งแล้วก็ทำให้เกิดความพร้อมที่จะเกิดสมาธิเป็นสมาธิขึ้นมาแต่สมาธินั้นจะเป็นสัมมาสมาธิหรือเป็นมิจฉาสมาธิขึ้นอยู่กับความเข้าใจ ที่เรา ใช้ ในการทำสมาธิ นะถ้ามีความเข้าใจในการทำสมาธิอย่างถูกต้อง นะสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นภายในวันเดียวแต่ถ้าหากว่ายังไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องไม่รู้ว่าจะมาดูกายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนได้อย่างไร อีกร้อยปีนะ ฟังเสียงสติไปก็ไม่ได้เป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมานะอันนี้คงตอบคำถามนะครับคุณเฟลิกซ์นะ
งั้นแสดงว่าเอ่อในการที่ฟังเสียงสติก็จะช่วย เคลียร์ให้หัวเราโล่งในช่วงแรกๆหลังจากนั้นเราก็
แล้วแล้วก็ปรับ
พอเรารู้สึกว่าเราเริ่มสบายแล้วเราก็ค่อยปิดเสียงสติแล้วเราก็พิจารณาลมหายใจใช่ไหมครับ
คือคือจริงๆเนี่ยเสียงสติ ที่เป็นตัวเสียงสติจริงๆที่ตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันช่วยจูนให้ระบบทางเดินหายใจเนี่ยมันเคลียร์ขึ้นโล่งขึ้น ซึ่ง มีมีความหมายมากกับการฝึกอานาปานสติพอเราสามารถหายใจยาวได้ แบบที่ไม่ต้องฝืนนะแล้วก็หายใจยาวได้แบบที่รู้สึกว่าโฟกัสกับลมอย่างมีความสุขแล้วก็สภาพของจิตเนี่ยนะมันตั้งอยู่เองได้ พักหนึ่งโดยไม่ต้องมาพยายาม ออกกำลังประคองอย่างนี้เนี่ยมันมีประโยชน์เพราะว่า พอหายใจไปเออเนี่ยหายใจยาวได้หลายครั้งหายใจยาวได้เป็นร้อยครั้งต่อเนื่องเสร็จแล้วพอพ้นครั้งที่ร้อยครั้งที่พันไปหายลมหายใจมันสั้นลงก็จะเกิดความเห็นอย่างถนัดชัดเจนว่าลมหายใจไม่เที่ยงจริงๆด้วยสักแต่เป็นธาตุลมเนี่ยอันนี้คือประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นนะนี้ไอ้ตัวที่ว่า นั่งสมาธิไปด้วย เสียงสติเลยได้ไหม มันก็โอเคนะคือไม่ได้ไม่ได้ เสียงสติไม่ได้ไปรบกวนกับความเป็นสัมมาทิฏฐิ ความเป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ที่การตั้งจิตดูพูดง่ายๆอยู่ที่การปรับมุมมองออกมาจากข้างใน ถ้าหากว่า เรามีมุมมองจากภายในเห็นกายเห็นใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงได้ฝึกรู้ฝึกดูแบบที่พระพุทธเจ้าให้ดูได้นะ ความเข้าใจนั้นจะทำให้เกิดการเห็นว่าลมหายใจไม่เที่ยงจริงๆด้วยไม่ว่าเราจะฟังหรือไม่ฟังเสียงสติอยู่ก็ตาม นะตัวเสียงสติไม่ได้มาเบียดบังไม่ได้มาเบียดเบียนไอ้ความเห็นที่ถูกต้องนี้ให้ตกไปนะมันเป็นแค่ตัวอย่างที่ย้ำนะว่าเหมือนกับชายทะเลเหมือนกับ บนยอดเขาหรือว่าเหมือนกับในทุ่งโล่งที่ให้ความรู้สึกว่ามีลมเย็นสบายแล้วก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยไม่วอกแวกไปคิดถึงเรื่องวุ่นวายอื่นๆนะ
งั้น